เออฝ้ายอ้ายกับข้าวไว้เนี่ยกินเถอะเนอะอ้ายไปยาการก่อน
เดี๋ยว มันอย่างคือมันกินในวันนี้อ่ะ
อ๋อไอ้พัดบะเขือฝ้าย
มันไม่ไก่มีหมูเลยกะมาได้ก็กินกับพักพักพักมันจะง้อใจควายหนะคือกินกับพักกับไม่อ่ะ
ถ้ามันมีอ้ายก็ยะให้กินแล้วกา
กาไปเรื่องที่เตยอย่างไปซ่อซื้อมากะ
ไปอ่ะมันไปได้ แต่ว่าเฮามีตังค์แล้วนะฝ้าย จิ้นงัวจิ้นหมูก็แปลงขึ้นกวนกวน
อู้อี้หมายความมันจะได้ เปิ่นจำได้กี่ของลำๆอย่างคนอื่นไปเลยมันก็
บ่ใจจะอ่าน อ้ายหมายถึงว่าอ้ายมีตังค์แล้ว
มันได้เรื่อง มีผัวกับเปิ่นหนึ่งคนนี่อย่างกำได้ดังใจไปจะไปไหนก็ไปมันต้องยืนเกิกหูเกิกตาแถวนี้จังขี้หน้า
เอออันอ้ายไปยากการก่อนเนอะแล้วก็จะได้กินข้าวเหีย
ไผ่ไปกินลงพอเหรอ พอยังย่างคือหมากิน
โหอ้าย อีหยังอ้ายหน้าตาจะอั้นน่ะ มีเรื่องกุ้มใจอย่างบอกผมได้นะ
<sighs> ไอ้เรื่องกุ้มอกกุ้มใจมันก็มีกูว่านะแบงเฮ้ย
อย่าบอกนะว่า อ้ายผิดหัวพี่ฝ้ายอย่างแม่วะ
อืม เมื่อเจ้าอ่ะอ้ายจะออกบ้านอ้ายกับข้าวให้มันงอ อ้ายไม่ได้ใส่จิ้นใส่หมูให้มันใด ก็ได้อ้ายออกบ้านมาเนาะ
จะได้ก็เตออ้าย ผมว่าไอ้จุ้ยยอมพี่ฝ้ายเกินไปแล้วนะคนที่คมก็คมอยู่จะอั้นนะ ส่วนคนที่ยอมอ่ะ ก็ต้องยอมตลอดไปอีกอะ
แบง คิงกับฮู้จักพี่สาวคิงดีล้อว่านิสัยเป็นคนจะใด
จะได้ก็เตอไอ้ ผมว่าผู้จายยอมไม่ยิงเนี่ย ผมว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มันก็เป็นสุภาพบุรุษนะไอ้ แต่ไอ้ยอมเกินไปแต่นะ ไอ้จุ้ย ไอ้จุ้ยยอมจะเอี้ย ผมว่าไอ้จุ้ยมันเป็นตัวของตัวเองเลยนะ
เออเออเออ
นะเดี๋ยววันนี้ผมเข้าไปบ้านไอ้สองคน ผมจะไปพอไปฝ้ายไม่ไปฝ้ายด่าผัวจะได้
<sighs> แบ่งการมาหันหน้าอ้ายนะมันก็ใส่อ้ายแบบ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 แล้ว
มอมอมอ ข้าหันหน้ามาได้นะ
เออ ไปใจเนี้ยกัน
เดี๋ยวเซโรไว้หน่อย
อืม
ย่าอย่างอื่นไป
โอ้ย
โหปิ้งมาแล้วกันอ่ะ ไปแยกกับข้าวกินจิ้มเหรอหิวข้าวแล้วอ่ะ
ฝ้าย อ้ายขอหนังพักกำได้ก่ออ้ายอยากการมาอิดอิดอะ
ไปแยกกับข้าวก่อนแล้วค่อยมานั่ง หูเรื่องก็ว่าจะได้ก็อู้อยู่ประเดี๋ยวนี้อยากกินข้าว
นี่อย่างปลาล่ำปลาเหลือนะพี่ฝ้ายขยะเข้าอย่างไปแย่งกินคนเดียวร้อยจุ้ยอย่างน่ะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของไอ้จุ้ยอยู่แล้วอะอย่างปีต้องยาตัว
พี่ฝ้าย เงินไอ้จุ้ยก็ไปค้นหา งานบ้านจะเฮ้ยไอ้จุ้ยย่าอยู่กะพี่ฝ้ายนี่ขี้ข้าขนาดนั้นเลยกันน่ะ
เป็นอย่างแบงเดี๋ยวไอ้เข้าไปย่างเหอะ เออเดี๋ยวรอกินข้าวด้วยกันกันเนอะ
ครับผม เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยไอ้ดีกว่า โคไอ้ พอถ้วยจอโล ล่างก็มาล่างเป็นไม่ยิงจะได้นี่ ตาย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 
มันก็เป็นจี้อี้กูวันนะ
โคไอ้ถ้าจะขนาดนี้นะ ผมเอาไว้แต่แต่นะเดี๋ยวผมล่างหมูนี่เองไอ้ไปหุงข้าวรอผมเลย
เคเคได้ไปหุง
เข้ามากับตั้งแต่เจ้าแล้วอะมึงได้ย่างกันสักอย่างเลยกะ
แต่จงจะเจ้าอย่างนะไฟไอ้กำลังเข้ามาเนี่ยสิบนาทีก็ยังแผ่วเลย
สำหรับไอ้มันเหมือนสำหรับเปิดมันเหมือนคนหิวเข้าก็หิวเนี่ยอย่างกันอยู่น่ะ
ถ้าอันก็มาช่วยกับญาติพี่ฝ้ายจะได้เซ็ตไว้เว้ย หิวเรามาเล่นคนอื่นนี่นะจะอีมันไม่ดีเลยนะพี่ฝ้าย
เมียปิ่มเนี่ย ตัวยากยากก็ยากไปกับแบงมันต้องมาจมปิ่มชอบใจเนี่ยเด้อ
ขนาดตัวเก่ายังบ่นคนอื่นได้เลยเนาะ จะอีตายตายตายไอ้
อืมมันถึงเป็นคนจี้อะ
อีพิมพ์โทษหน่อยนะอีพอดีบ้านห้องไปหน่อยอ่ะไอ้จุ้ยมันยอมเที่ยวบ้านก่อนไปยาการ
มึงไอ้จุ้ยกับเนี่ยการตั้งนอกไอ้อย่างมุนี่มึงก็ยังมาย่าไป
กูนี่กะอย่างต้องมายาการจะอีตัวเฮ้ยจุ้ยย่าน่ะดีแล้ว
โอ้ยอีนี่มึงเหมือนเอ็นดูไอ้จุ้ยของกะกะไอ้เขาเนี่ยการตั้งนอกกับอีทแล้วก็
พิมพ์มึงอย่างมาเหงามึงมาหัวอย่างไรกะ
อีนี่จู่ๆก็มาหวานกูเหงา
ถ้าไอ้จุ้ยมันมีคนเก่งๆอย่างกูอ่ะมันจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้กอ
มึงนี่นะย่าอย่างกวนเนี่ยวันๆกูเห็นมึงจมมือกับผัวเนี่ย
มึงนี่นะตั้งหูเรื่องเลยก็แต่ย้อนกำดากูเนี่ยกะยังมันมีกันเหมือนใจยังยากการต่อไปอ่ะ
กูว่าไอ้จุ้ยจะอิดใจมากกว่าอีเฮ้ย
ไอ้จุ้ยนะมันกลัวกูจะตายไข่กูดำมันกำเดียวอ่ะมันก็ยอมกูยางอ่ะ
โอ้ไฟมึงก็คมผัวมึงล่ำไปมึงไม่อยากอย่างมึงเนี่ยไอ้จุ้ยก็บอกเคยไหวเฮ้ยมึงเหรอขนาดมึงจะไปอู้ให้ไอ้จุ้ยเสียความรู้สึกเตอะ
ไผ่จะไปเหมือนมึงหยังยอมผัวอย่างกูยัง
ฮะกูไม่ได้บอกให้มึงยอมผัวมึงกูหมายถึงให้มึงอะหันใจไอ้จุ้ยผ่องไอ้จุ้ยอะน่าสงสารออก ฮะผัวดีๆจะอี้มึงจะไปหาที่ไหนได้แฮม
กูจะบอกอย่างมึงข้างไหนพิมพ์ไอ้จุ้ยอ่ะมันจะกล้าเลยกับกู
กูบอกอู้กับมึงแล้วแต่แล้วแต่มึงเตอะ
ไอ้จุ้ย เข้ามันอย่ามาแจ้จะอี้น่ะ
แจ้แต่อี ไอ้ว่ามันก็บ่แจ้นะไฟ
เปิ่นว่าแจ้ก็แจ้กะแล้วพอเขาเข้ามานี่เหรอ มันน่ากินสักอย่าง ยังบอกเขาใครนี่ก็มีมีปัญญากะ
อืม อันเดี๋ยวไอ้ไปย่างทำไมเนาะ
ต้องรอไอ้ พี่ฝ้ายก็อู้เกินไปไอ้อย่างนี้อย่างมันถูกใจพี่สักอย่าง
เป็นยังเป็นยังเดี๋ยวไอ้ไปย่างทำไมรอกำเนอะ
เออ ขออนุญาตรอบนี้แล้วมันล้ำก่อนเด้อจะเอาหะหน้าคือพอ
พี่อย่างปลาล่ำปลาเหลือนะพี่ฝ้าย พี่ฝ้าย ไอ้อย่างพี่ฝ้ายต้องข่มผัวแต่เก่าด้วยนะ พ่อกับแม่ไม่เคยสอนจะอี้เลยนะอย่างพี่เป็นคนจะอี้นะ
โหแบงถ้าปีมเนี่ยจะอี้อ่ะ ปีก็ต้องเปิดไฟตีน้อยไอ้จุ้ยมันรังแก้วกะจ้างก็ปีจะยอม
คนอย่างไอ้จุ้ยเนี่ยนะ ไอ้จุ้ยอ่ะมันมีทางใหญ่อย่างจะอี้หรอก
ก็แม่นนะกะมันเหมือนก้างไง มันถึงเป็นผัวที่กว่าเมียอยู่จะอี้อ่ะ
ผัวปี้อ่ะ เขาไม่ได้กลัวเมียหรอก เขาแค่เมียให้มีปัญหากันมาได้ แค่ผัวปี้ยากการอ่ะก็อีทีมตายแล้ว ปี้เป็นเมียที่เข้าใจผัวพ่องมาได้กะ
โอ้ยฮอนฮอนฮอนมาแล้ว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  อ่ะกับข้าว นี่เนอะ
โอ้ไว้ดีนะไอ้
อืม
เนี่ยไปเข้าเร็วดีเหรอ เดี๋ยวของมันกินมันได้ก่อนเด้อ เตรียมตัวโดนด่าได้เลย
ฝ้าย ถ้าฝ้ายอยากกินอะไรอย่างอ่ะไอ้ว่านะ ฝ้ายก็เข้าไปเนี่ยคนเดียวไป
โหไอ้จุ้ย อู้อี้หมายความว่าจะได้อย่าโดนกับข้าวมันเนี่ยหาหน้ามันก็ฮะ
ปอเตอร์พี่ฝ้ายตั้งแต่น้อยจนใหญ่อ่ะปี้ย่าอย่างเป็นพ่อง คือพ่อกับแม่หาเลี้ยงตลอด ตั้งแต่ปี้แต่งงานนะชีวิตได้ดีได้ดีเขายอมปี้กูยัง พอตอนนี้เหรอ วางอังหน้าใส่ผัวเป็นนางยักษ์อยู่นั่นเนาะ
แล้วคิดจะมาจมอย่างตอนที่เข้านี่ห้ามแป้ง
แล้วปี้เหรอย่าอย่างเป็นพ่อง ทำไมถึงชอบด่าผัวเจ้าเย็นเจ้าอี้ ไอ้จุ้ย ผมนี่นับถือใจอ้ายขนาดเนาะทนได้ใจใดดีคนจี้ แต่ถ้าคือดีนะอ้าย อย่าทนเห็นเลย
บ่แป้ง คิงจะมายุ่ยแยงให้ผมเมียไปเลิกกันหยัง ไอ้จุ้ยเกินที่ดีนะถ้าอ้ายเลิกกับเปิดน่ะอ้ายจะอยู่ได้จะได้ อ้ายยิงทำตกเงาเงาอยู่ตัว
ฝ้าย ถ้าไอ้มันเหงานะ เนี่ยอย่างกับบถูกใจตัวนะ ไอ้ว่าตัวไปเสาะผัวที่มันลวกๆอยู่เถอะ มันจะได้ถูกใจตัว ไอ้ก็ทนมาเมินแล้วนะ อดทนมาหลายปีละ ไอ้ว่าวันเนี้ยไอ้ปอละเขาจบกันเถอะไอ้ไก่
ไอ้จุ้ย
เข้ากูกินละล้ำ หน้าปีบไก่
เฮ้ยพิมพ์ งานก็มีอะ สตังค์ก็มีใจแล้วอะ ชีวิตกูยังไม่ยอมแย่จะอี้นี่
ฮะ ก็มึงมาย่าการย่างานมึงจะเอาสตังค์ไหนมา เออว่าแต่มึงได้ข่าวไอ้จุ้ยหรือยัง
นี่อย่างน่ะมันเอาเมียใหม่ละกะ
บอบัดใจตอนเนี้ยไอ้จุ้ยอ่ะเปิดร้านล้างรถมึงใหญ่ขนาดเลยกูไปหันมาแล้วมีกระท่อหรูๆเข้าไปล้างทั้งนั้นเลยมึง
มึงต้องมาบอกกูน้ำหน้าใหญ่จุ้ยนะกะจะเปิดร้านค้าใครจะอัน
กูก็บ่ฮู้ว่านั่นน่ะแต่ตีกูฮู้อ่ะอ้ายเขาอ่ะมีชีวิตดีกว่ามึงขนาดเลย
มันเป็นเรื่องแปลกกะอี
แต่กับมึง
โห นี่ปี้สองคนอู้อย่างนั้นนะ อ่ะพี่ฝ้าย แม่ยาเค้กที่ปี้มักมาเฮือกินเสี่ยงกันเด้อ ตอนนี้ซอกไก่ย่าได้ล่ะ
แบ่ง ตัวยากะกับไอ้จุ้ยกะ ปีได้เขามันเปิดร้านคาแคร์เป็นเรื่องแตกกะแบ่ง
อ๋อ ข่าวไวดีเนาะ อืมแม่น ตอนนี้นะ ไอ้จุยอ่ะชีวิตเขาดีขนาดเลย การก็ดีสตังค์ก็นัก ตั้งแต่หลุดพ้นจากปี้ไปอ่ะชีวิตเขาดีขนาดเลย
มันจะเป็นจะอันได้จะได้ เฮ้ย อยู่กับปีมหันเป็นจะอันเลย
ก็ไอ้จุ้ยอ่ะเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนเก่งพัฒนาตัวเก่านี่ก็มึงอะเนาะนั่งโจมผัวไปวันๆการงานก็ไม่ยากสักอย่าง
ผมเตือนปี้ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ปี้ไม่เคยจะฟังผมหรือฟังไข่เลย สุดท้ายเป็นจะได เสียคนดีๆอย่างไอ้จุยไป ผมนี่มันหู้จะสงสาร หรือสมน้ำหน้าวี่ดี
เมื่อกี้มาตอกย้ำปีเนี่ยอย่างนี้
หาไม่ปี้จีหาตายอ่ะ มาไวมาไวเค้กเนี่ย กินมันว่าเห็นเนอะอุตส่าห์แม่ย่ามาเฮ้อะ
เออพูดแล้วนะ